สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูค่ะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวธาตุไฟค่ะ ได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน และชาวธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุ สิบหก ธันวาคมนะคะ ถึง สิบสี่ มกราคม อี พี นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ เป็นไวท์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า และยินดีต้อนรับชาวส่อง ที่มาส่องคนรักเก่าชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน ขอดูอดีตหน่อยค่ะ สองเหรียญนะคะ <coughs> ไฮโลแฟน หนึ่งไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สิบเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ เอ่ออยู่ในเคยอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มีชาวธาตุไฟด้วยเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาต่างศาสนาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูสาเหตุเบื้องต้น ที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกัน หนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับ เป็นความสัมพันธ์ที่กลิ้งไปกลิ้งมาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่พัฒนาสักทีนะคะ หรือบางคนนะคะมีสอง ความสัมพันธ์อยู่ในมือแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทำให้ทำให้รู้สึกว่าทำไมเราต้องเป็นตัวเลือกทางเลือกล่ะ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาก็ได้เช่นเดียวกัน อีกกรณีหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นความสัมพันธ์ที่ เกิดการ แยกทางนะคะ แต่งงานกันแล้วอยู่กินกันแล้วนะคะ แล้วก็ มีบุคคลที่สามเข้ามานะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปกันไม่รอดแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนก็สิ้นสถานะนะคะ การเป็นสามีภรรยา แต่ว่าบางคนยังคงสถานะความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ ก็คือยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่มีปัญหาในเรื่องราวของศาสนา ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนนะคะ บางคน บางคนก็ ไม่สามารถที่จะอยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรคันลองหรือเปล่านะของศาสนา นั้นๆอ่าของคนรัก นะคะ ลองปรับตัวแล้วก็ปรับตัวยากปรับตัวไม่ได้ ก็เลยเลือกที่จะ จำเป็นที่จะต้อง แยกทางออกมา เออแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะเป็นสาเหตุเบื้องต้นที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่า ซึ่งกันและกันตามหน้าไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นอย่างไร Empress ไพ่ Emperor ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะเมย์มองว่าน่าจะเป็นสถานการณ์ของคนที่ ของคนที่ จบความสัมพันธ์ใน part ของสามีภรรยาใน part ของคนรักแต่ว่า ยังคงอยู่ในฐานะ ของ พ่อแม่บุพการีนะคะยังอยู่ในฐานะของคนที่ต้อง มีความรับผิดชอบร่วมกัน นะคะจะต้องสื่อสารกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่ง ถามว่ามันก็อยู่ได้ค่ะแต่แค่ว่าเราต้อง เราต้อง คือแบ่งแยก ใน part ของหน้าที่และความรู้สึก นะคะอืม เนาะจัดการจัดการอารมณ์นะคะจัดการความคิดนะคะปรับเปลี่ยน นะคะเปลี่ยนแปลงยอมรับแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี กับความรับผิดชอบที่มีนั่นเองนะคะ ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่า ที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุไฟก่อนขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงมาดูกันค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่สองไม้เท้า ไพ่ แปดดาบนะคะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนี้ คือตามหน้าไพ่อะคุณก็คุยได้นะ โอเคมันมันสามารถที่จะพูดคุยกันได้ คือความจริงอยู่ร่วมกันโดยใช้ตรรกะแล้วก็เหตุผล หมายถึงว่าที่อยู่ร่วมกันได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่า บางคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยยังคงต้องทำหน้าที่ของตัวเองอยู่นะคะ แต่ความสัมพันธ์ที่ที่เป็นคนรักเป็นสามีภรรยา ตัวคุณ ยอมรับแล้วก็รับรู้อยู่แล้วว่า เอ้ยมันสิ้นสุดลงแล้วก็มันมันไม่มีอนาคตในใน part ของความสัมพันธ์นั้นแล้วอะ เออแต่ว่าถ้าให้อยู่แบบเป็นเพื่อนกัน ถ้าให้อยู่แบบเป็นพ่อเป็นแม่อะไรเงี้ยอยู่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนรักเก่าคนนั้นนะคะ คนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึง เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะ เจ็ดดาบนะคะ ไพ่ เจ็ดถ้วย ไพ่ชาริออตค่ะ และเป็นไพ่ แปด ดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาว วันศุกร์ค่ะ มีชาววันจันทร์ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ มีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ เขาคนนี้คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คือตามหน้าไพ่อะตัวเขา ไม่รู้สึกถึงความ มีระยะ มีระยะห่าง มี มีระยะซึ่งกันและกัน แล้วก็ตัวเขาเองรับรู้ถึงปัญหา แล้วก็หน้าที่ความรับผิดชอบที่จะต้องมีด้วยกันทั้งคู่ ถามว่าเขามีความอึดอัดไหม เขามีความอึดอัดค่ะ แต่ตัวเขาเองก็ ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวพอสมควร นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ ก็ต้องไปกันต่อ แต่ก็ คอยระวังอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะระวังใจตัวเอง ไม่ว่าจะระวังความคิดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะต้องวางตัวนะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้ เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ ไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ทำร้านค่ะ หกเหรียญ ไพ่ควีนถือไม้เท้านะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ไม่มองว่า ก็จะมีการช่วยเหลือค่ะนะคะ จะมีการปรึกษาหารือมีความมีการช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกัน ตามหน้าที่ความรับผิดชอบที่มีนะคะ ก็คือเปลี่ยนแปลงจากสถานะเก่าไปสู่สถานะใหม่ที่มีความรับผิดชอบร่วมกัน ซึ่งถามว่ามันมีความรู้สึกมันมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไหม มันก็มีค่ะ ความคิดเยอะคิดมากหรือความวิตกกังวล มันมีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าก็จัดการได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ สามดาบนะคะ ไพ่เด็กถือดาบค่ะ ไพ่คิงถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ Emperor นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของเอ่อคำแนะนำเนาะไพ่บอกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีค่ะปัญหาเล็กน้อยจุกจิกใจปล่อยมันไปบ้างนะคะ บางครั้งบางทีเราไปโฟกัสทุกอย่างก็ปวดหัวเปล่าๆ อะไรที่เราไม่สามารถที่จะจัดการได้ก็ปล่อยไป ทำเท่าที่เราไหวนะคะ โฟกัสเท่าที่เราจะทำได้นะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แล้วจะไม่มีใครว่าคุณได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ แอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ